สวัสดีค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องของลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้เป็นสภาพกล่อง ของข้างในขยับได้นิดหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน ตัวนี้มีชื่อเฟซรหัสล็อกหน้าจอแล้วก็ที่อยู่ส่งกลับ แล้วก็ตังค่าส่งกลับ แล้วก็มีตัวเครื่อง ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะคะ
อันเนี้ยคนเจ็บที่ตอนคืนเอากับพี่เอียงมาแล้ว
ก็คือลูกค้าโทรมา
เลข11
จะเอามาให้ทำไม
ตัวนี้เครื่องสั่นแต่ว่าเปิดไม่ติดนะ
ไป
ตัวนี้ไม่มีถาดซิมมาด้วยนะ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเป็นแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ